สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับ พบกับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับมื้อนี้
โอ้
บ้านพักแสงทองฟินแลนด์
แล้วตัวได้เหรอ
บรรยากาศ ฝนตกดินครับ
หนูโลกวะ
ทีมงานกำลังสิไปเฮ็ดงานต่อ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้อยู่ครับฝนมันตก
แล้วตัวได้ไปไม่สอบ
มาสิติดตั้งเครื่องเสียงให้นักดนตรีซ้อม
ฮะ
มานี่ฝนตกครับ นะครับบรรยากาศฝนตกดินนะครับ
แล้วตัวได้ไม่สอบอ่ะ
รู้ว่าจะซ้อมได้บ่มื้อนี้สิซ้อมได้อยู่มั้งครับแต่ไปซ้อมอยู่ข้างใน ข้างนอกก็ซ้อมบ่ได้แล้วครับฝนตก สันขาวซ้อมได้อยู่โอ้เขา จะซ้อมได้บ่
บ่ได้หรอกข้างนอกข้างในแล้ว
ข้างในเนาะ
ข้างในผมออกที่คน
ไปเบิ่งเวทีเฮาก่อนนะเบิ่งเวทีนะเป็นจังได
ไปที่ละนาน
จานบิวเป็นจะซ้อมได้อยู่บ่นี่ข้างนอกเฮา
โอ้ยยากอยู่ครับ
ฝนตกเนาะ
ฝนตกครับ
โอ้ย อ้าวมากับสิกัดกัน โอ้ย ทีมงานกัน ว่าสิไปเฮ็ดงานมาแต่ฝนตกครับเดี๋ยวบรรยากาศ ไฟเฮาสิบ่เปียกบ่ล่ะวะ
โอ้เดี๋ยวครับ
โอ้ตายแล้ว
ไฟเปียกอยู่บ่
โอ้ฝน
โอ้ยอาจารย์
อ้าวอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปทางไหนครับ โอ้ย
ยูทูบอดเหย้า
พาไปใช้ดอก คนละครับคนละครับครับ
เนี่ยจะบอก
นี่ครับคนละครับ
มาอย่างมาซ้อมห้องเพลงบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่ครับ
บ่แม่นบ่โอ้มาซ้อมห้องเพลง
มันได้ขึ้นก็ดีแล้วมันไม่ได้ขึ้นแล้วครับ
แม่นบ่
เนี่ยล่ะ
โอ้ยฝนกระตกครับบาดนี้ ไฟสิบ่เปียกเบิดบ่บาดนี้ ฝนกระตกครับพี่น้องเอ้ย ไปขาวเอาตู้ลำโพงขึ้น ได้อยู่บ่
ใช่
ขึ้นนี่
เอาคิดบ่
นะครับ ทีมงานก็เตรียมพร้อม ที่ยกตู้ขึ้นอย่างเดียวเลยครับนี่ตอนนี้ครับแต่ว่าฝนตกนี่ครับ ยกตอนนี้ได้บ่ได้จังได๋ มันยกหรอกเนาะ โอ้ฝนกระตกครับ เปลี่ยนตอนนี้ต้องเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนแผนแนวได้ไหม
ไปซ้อมข้างใน
เฮ้ยมันหล่นมันหนักบ้าง
ครับฝนตกลิ้นครับ โอ้ไฟมันเปียกเบิดบ่บาดนี่
เอาไปสอบข้างใน
ครับ ฝนตก ลิ้นครับ ว่าสิซ้อมคงสิซ้อมบ่ได้แล้วครับมื้อนี้ เบิ่งพื้นเปียกเบิดแล้วครับ ทีมงานว่ากำลังสิมาเอา ตู้ลำโพงขึ้นเวที แต่ว่าฝนตกครับ มุงหลังคาก็เอาฝนมาอยู่ครับมัน ก็ซึมคือเก่าครับ ครับตอนนี้ก็ปรึกษาหารือกันต่ออยู่ว่าจะเอาจังไดดี ฝนก็ตกว่าฝน จานขาวก็โอ้ย มาถ่า เป็นตะได้ขนบ่ว่าซั่น
โอ้โห
เป็นตะได้ขนบ่อาจารย์ขาวห้องมื้อนี้
ฝนแม่นบ่ฝนตก
ฝนตกเนาะ
สอบใน
โอ้ยไฟเปียกเบิดละบาดนี่
สอบข้างในเอา
สอบข้างในบ่อาจารย์ขาวว่า
สอบในแล้วอย่าไฟสอด
ปั่นไฟท่อน้ำกตีเนาะ
สวัสดีสัตว์ห้าพอไปแล้วไฟ
นี่ ครับ หามันจะมองซ้อมก่อนสั่นครับ
ที่ว่า นี่เกี่ยวแต่หกเปล่าไม่ได้
ซ้อมข้างในเอาวะ ฝนครับ ไฟเอามาลบฝน ฝนตกครับไปเอามาหลบฝนก่อนครับ
เอาไฟพอเขาเนี่ยเอา
ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานกันกับบ่ได้เฮ็ดครับฝนตก ซ้อมอยู่อาจารย์ขาวเฮา ซ้อมข้างในนะมั้ง
ก็มีก็ได้ร้อง
อาจารย์บิวอยากตีกลองแล้ว
วันอีถาได้อาจารย์ว่าตาฝน
ครับตอนนี้ฝนก็ ตกมาเรื่อยๆครับบ่มีทีทางว่าสิหยุดเลยครับ สงสัยมื้อนี้สิบ่ได้ซ้อมข้างนอกครับสงสัยสิได้ซ้อมข้างในครับ ฝนตกมาเริ่มแห้งเริ่มแห้งมาเรื่อยๆครับ ทีมงานเฮาก็ คงทำงานบ่ได้แล้วครับ ครับ ทีมงานตอนนี้ก็นอน สบายใจเลยครับเพราะว่าฝนตก ครับจันแม่เข้า เอา ก็เบิ่งสถานการณ์ฝนไปก่อนครับคันฝนเศร้าก็คงสิได้ไปทำงานต่อกันครับ
พักผ่อนก่อน
นอนพักผ่อนสักคราวเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศรอบๆก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดงานกันอยู่ครับตากฝนให้ได้ครับ ครับ สร้างเฮ็ดงานต่อ แต่ของพวกทีมงานเฮามันของมีแต่ ของ โดน น้ำบ่ได้ครับ
เป็นหนังเป็นบ่
ตัวน้ำน่ะมัน เดี๋ยวมันจะซัดนักดนตรี ครับ จานขาวก็มานั่งกินตำแตงขาย โอ้ยนั่งขายงานครับ ฝนกระตกเพราะฝน ครับ ใช่ขาว เป็นตาได้ซ้อมอยู่บ่นี่
แกต้องบอกกัน
ซ้อมอยู่เนาะแต่ว่าซ้อมอยู่ข้างในเนาะ
อืม
ซ้อมข้างนอกซ้อมเวทีก็บ่ได้ดอกครับ
ตามบอกจริงครับ
จานขาวก็นั่งขาทำงานอยู่ครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็ นั่งพักผ่อนกันก่อนครับ เพราะว่าฝนตก ทำงานบ่ได้เลยครับ นั่งถามว่าสิฝนเศร้าบ่ ฝนก็ยิ่งตกมาแห้งมาเรื่อยครับ จานขาวก็แต่งตัวอย่างดีเลยกว่า
เอาหัวรุด
เตรียมตัวเฮ็ดงานครับ
นี่หัว
อากาศเริ่มหนาวขึ้นครับเลย ใส่สุด
แจ้งจนหัวแม่
กันหนาวบ่อาจารย์ครับ
แจ้งอย่างแจ้งจนหัว
มื้อนี้อาจารย์ครับ เอาขยะไปทิ้งกับไว้เนาะฝนตกเนาะ
เป็นงานหนักหนาว
ฝนก็ตกครับหนาวก็หนาวครับ
ไปตลาดยังไปยังสิไปบ่
เพิ่นจะไปตลาดบ่
ไปแล้ว
อ๋อแม่ครัวเพิ่นไปตลาด ฝนก็ตก พอเช้าครับ มื้อใดสดคือสิบ่ตกเนาะบ่ตกดอก มันบ่ครับบ่ตกเนาะ
ฮะ
ตกแต่มื้อนี้ครับ ตกแต่มื้อนี้เนาะ ครับ งานเฮาก็ นั่งท่าหาฝนเซาตกก็ได้ไปทำงานต่อ ติดตั้งเครื่องเสียงให้เขาซ้อมครับ จานขาวบางอย่างข้างหนังวะ ครับนี่สินะครับยามฝนตกมากก็ลำบากแน่ เฮ็ดงานก็บ่ได้ เพราะว่าพวกไฟพวกเครื่องเสียงนี่มันถือน้ำบ่ได้ครับ แต่ว่าก็เป็นออกงานจริงนี่ก็ ถึงฝนสิตก ก็ต้อง เฮ็ดครับเฮ็ดให้มันแล้ว เตรียมความพร้อมไว้ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้จนจบครับ คลิปนี้คงจะไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ